สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฝั่งพองครับอาจารย์วันนี้ได้ออกรอบครับ ได้ออกรอบครับได้ออกต้อนกแล้วอาจารย์ทุกท่าน ผมมาครับนาเบ้กับนีโนทีมงานครับ ผมช่างต๋อยกับแม่น้ำวันนี้ครับวันนี้ ว่างนะอาจารย์ มีคนอยู่บ้าน โอ้บรรยากาศเหมาะครับอาจารย์วันนี้ครึมๆครับ มา สถานที่ก็ทางใกล้กับทางรถไฟบ้านโน่นครับบ้านโน่น นีโนกับนาเบ้ไปหาตัดใบมะขามครับ นี่ครับ นีโนมาสองต่อครับอาจารย์ ผมเอา พะเนียดแล้วมื้อเช้านี่ครับอาจารย์ พะเนียดแล้วมื้อเช้า นี่นาเบียมาสองต่อครับเป็น เห็นกวดลานอาจารย์ อีกสักครู่ผู้กองเกียรติอาจจะตามมาก็ได้ครับ นี่ตะยามบ่ว่างครับอาจารย์ เอาอาจารย์ เตรียมตัว ใส่นกกันครับ เดี๋ยวนีโน่มาใกล้ๆก่อนสิสัมภาษณ์นีโน่ เป็นไงก่อนมาเนี่ย สิจัดบ่ก่อน
อยากจะนก
<laughs> แล้วต้นนกอ๋อปะทะกันบักเลี้ยวน้อยมันวันนี้
เลี้ยวหน่อยโอ้บักจันเจ้าตัวเนี่ย
โอ้จันเจ้าครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม นีโน่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มูกระจาแล้วครับ อันนี้เลี้ยวน้อยครับตัวคันเร็วๆนี่แหละอาจารย์ของนีโน่นี่ กินยางมากบ่นี่คือ ปากว่าซั่นนะโอ้ย
เอ็มร้อยนะพี่ว่า
เอ็มร้อย นี่ครับนาเบ้กับเพียดจัดส่วนดอกไม้อยู่ครับนี่
มาแล้วมาแล้วนี่
ตัวนกแม่ เอาครับผมก็จะได้ทำการเพียดที่กันละบัดนี้ อาจารย์มันมาทุกคนละบัดนี้ เอาครับผมครับผมอาจารย์
อัน นั้นมันแตก
มาอีกแล้วท่านหนึ่งครับ
อันใหญ่แตก
ใส่ครับแตก
แตก อันใหญ่อันใหญ่อันนี้เลยเอาอันน้อยมา
โอ้
บิดไปบิดมาทางไปทางมาแตกทีไหม
ผม มันเป็นบวบๆจังไดบุ เวลาใส่ผมก็
บวมบวม
เออ
บิดไปบิดมาแตก
โอ้เอาตัวใดมาครับมื้อนี้
อ๋อเอานก
ฝึก
เพือกกลางโต้กลางไม้นี่ละนกไอ้สุขสยาต
เอา ครับโอ้สุขญาติตัวนี้
จังหน่อยจังหน่อยครับ
ครับ
พินันนาการจากกัน
สารวัตร
ท่านสวัสดิ์
เอา
จ่อ
ผมว่าอันต้นไม้อันต้นน้ำจ้อยอยู่พุ่นนะครับ
ว่านั้น
เอาผมใส่จักบาทก่อน
โอ้ว่างเลยตัวนั้น โอ
วาง้แล้วนะ
ค้อนเก่าสงสัยค้อนเก่าค้อนหมานเพิ่นเลย
ผมก็ที่ใส่แถวนี้ล่ะนี่เอา ครับผม
ฮะครับ
ได้ต้นใส่แล้วครับนี่ต้นดูครับ เอาอาจารย์ ยังไงก็หลีกข้างให้เธอก่อน สวยสวยงามมากๆเอาเงียบขึ้นแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่ครับ ครึ้มๆบ่ฮ้อนเย็นดีครับผม เอา รอลุ้นครับบัดนี้ ครับผมอาจารย์ อ่างครับอ่างลุ้นนกครับลุ้นนกบักอ่างมาแล้ว มาตามเวลาพอดี เสียงกลางครับนี่โนอยู่บ่ได้แท้นี่โน ผมล่ะสิย้ายมาใส่
อย่าสิย่าง
<laughs> ผมล่ะอาจารย์สิย้ายมาใส่
ผมก็สิย้าย
สั่นถุงไป <laughs> โอ้ผมสิย้ายมาใส่เด้อ
มาโหเลย
นั่นอีเกียมง่อยอยู่ทั้งหัวง่อยอยู่ทั้งหัว
เด้
ครับ
โอ้อ่าง บัดเดี๋ยวสิ
อ่างตัวนี้เหนียวขนาดเอา น้ำแข็งหูใส่
จะควมนับเนาะ
ตีนิ้วมือ
ขนาดนั้น
บรรยากาศรุ่นนกอาจารย์
หวาน บักฮุงใส่ ก็ยังบ่เปื่อยเด่นอ่างตัว รุ่นซุปเปอร์ ซุปเปอร์หยาบ
มันหลงเหยียบมัน
จากว่า
หามันเมาข้าวหอม
ตายหอมกินยัง
หามันเมาข้าวหอม
อาจารย์
เมาแล้ว
ใส่ต้นพิษ
หอม
คิดสิเปลี่ยนต้นไม้เด้อครับบัดนี้ <laughs> โอ้
เต็มหัวติ
เอา เนี่ย
บ่ได้ยินว่ามันเป็นนกอ่างนี่บ่หัวบ่
รุ่นครับ
ออกติ
ครับอาจารย์ นี่โนก็นาเบ้ยังไปหายางกวนนกกัน
เออ
<laughs> ป๊าดตัว ไม่อย่างนี้ได้ถุงเขียว
ว่า บ่เป็นนกเขาตีนั่น
ของแท้ โอ้ยเดี๋ยว
มันใส่นกเขาเนาะ
นกเขาบินข้ามเขาตัวนี้เว้ยที่มันคัก
จะเลยบักได้บักจันเจ้าติ
ครับ
ทุตีไข่แตกแล้วอาจารย์ถ้วยป้นแตกแล้ว <laughs> บัก
เอา รถไฟผ่านเหรอว่ามันติ
บอกให้มันจอดอยู่นั่นจอดกินข้าวเที่ยงเนี่ยเหยียบอยู่นี่เด้ลูกพี่
ตัวใดนี่เฉลยตัวใด
บักจันจอง
กอกกอกกอก
คู่คักคู่เนี่ยเว้ยย่างไปแล้วนะพี่โอ้ยเหยียบเลยนะพี่ว่ะ
เตี้ยเป็นไหนพี่ก็รู้สึกว่าไง
เอ้าคือเก่าแหละ
ชื่นใจ
เออคือเก่า
<laughs> โอ้ยมาแล้วอาจารย์ ทุกท่าน <laughs> คัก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 คือเก่าว่าซั่น
คือเก่า หัก
มีหมานแล้วครับมื้อนี้อ่ะ
หักสักคน
เดี๋ยวจะมาพูดมาทำมาส่ง
เอา <laughs>
ตรงนี้ตัวสามหมื่น
ครับผมอาจารย์โอ้จะมันคักเนาะมื้อนี้
ได้หมดติ
อาจารย์ว่าได้เบิ่ง
เบิดได้นี่ ผมมาแล้ว
ภาพรวมเท่าใดดอกมื้อนี้เพราะว่า <laughs> อยากตึงเล็กน้อยอาจารย์ตึง อันนี้ก็การธรรมะ
เอาด้วยลูกพี่นำ
การไอ้เฮ็ดอาหารแล้วครับผม
นกตัวนึงเฮ็ดได้ดีนะพี่
เนี่ย
นี่
อยู่หั่นละ
อันนี้
บ่ครับลูกพี่
ผู้กองเกียรติกับนาเบียก็ขมักเขม้นนะครับ ใส่หลายมันขมว่าซั่นอาจารย์ใส่หลายขมว่า
แต่ว่าแก๊สเบิดแล้ว
เบิ่งแน่ลูกพี่เบิ่งแน่ข่อยคิดว่าเป็นบักอ่างอยู่ดิ
ซั่น เตี้ย
เออนั่น
เอามาเบิ่งด้วย จะให้
จันเจ้าอีกเด้
ปรมาจารย์เอาขวาดใส่ประแพคือโบราณแท้เนาะบาดนี้
เอาบ่ได้เอาถุงเขียวไปนำ
ใส่กระเป๋ากางเกงตัวเนาะใส่ไปเด้
ใส่เป๋าส่งมา
โอ้ยจะ
ผมว่าตายแล้วล่ะนะพี่นี่สิแม่นบ่แม่นบักอ่างบ่คิดว่าบ่แม่นดอกบ่แม่นดอก นกมันหลาย
นกลายตัว เอาจังซี่นี่เนาะ
มันถือจะโดนแล้วเด้นะพี่ปีขาดหมด แม่นครับ
เข้าหลังหันหลังให้
หันหลังให้มันก็คู่เลยจันเจ้า
เอาพญาจะคว่ำด้วย บ่เห็นหน้าเห็นหน้าก็พออยู่ด้วย
เบิ่งดูเห็นแต่ข้อยบักตู้กินยาอุ่นใจ
เคยบอก
ขาดปุ่นหมดพุ่นน่ะ
ปื้ ยไล่คว้าไปอาจารย์
อามีนาเคยดอน
คันบ่เรียกตัวจังซี่เจ้าสิเรียกตัวจังไดตะตุนว่า
เออ
อันนี้คำบอกของตาตุนตาไซก็
ต้นบักอ่างเนาะอ่าง
สิ บ่แม่นติดิ
ป้าไล่คว้าไป
อะไรข้อว่างๆมันอ่าง
จะเป็นเจ้าไปบินไก่เซินไก่เนาะโอ้ยจะเป็นคักเนาะ
เว้น
ก่อไฟก่อไฟ
<laughs> อันนี้เฉลยของ
จันเจ้าจันเจ้าเหมือนลายพวกเลย
ตะวันแล้วตะวันแล้ว
โอ้ยอาจารย์นี่ขอให้หัวด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้เอาโอเคครับด่วนๆพอกันครับ ครับผมอาจารย์เสร็จสวยเพ่งง่ายครับ โอ้แก๊สเบิดอาจารย์ นี่แหละครับอัศจรรย์ใจกุ้งสิกุมกินปลาบึกใหญ่แหละซิ่วเอาอะไรสวบแขกหนี้ไปรีอยู่หลุดหิน <laughs> โอ้ เอา
เราไป
<laughs> บาลาไปแค่น
มันติดติดวะเนี่ย
กินเก่า กินเก่าแล้ววันนี้
ความมึนความไอ้มวลความซื่นนะอาจารย์ความสุขอยู่กับบักมี่กับบักฮุ่งกันแหละเอาอาจารย์ เอาสิละ
เอามาจุดไฟแม่ห่วย เดี๋ยวผมหาถุงอยู่ครับ
พอได้เว้าได้หัวอาจารย์ นี่โน่คือหมาเนี่ยได้สองตัวแล้วอาจารย์เนี่ย
โอ้โหท่านเศร้าได้นี่
ยังบ่แรงอยู่
ฝีมือของไอ้เจ้าจันเจ้า คงคือเชื่อว่างเลยเนาะบาทเนี่ย
ข้ามัน กระโดดขึ้นมาบัดนี้
จังอยู่อาจารย์เนี่ยครับผมสองตัวเลย
ข้า
โอ้หมานครับผม
ไก่แล้ว
เอา
เอาดังไฟดังไฟ
สิไปหาตอน
ไก่ดังเนี่ย
ค่ำก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ครับตอนในข้อแรงครับอ่ะอาจารย์
นี่โน่นะดังเนี่ย